เอาเข็ม3นะไปฉีด Maderna ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ ในส่วนของผมเองนะฮะก็จะไปฉีดเดือนหน้าวันที่6 กุมภานะครับวันอาทิตย์ที่โรงพยาบาล ลาดพร้าวนะครับไปเข็มที่4นะฮะของผมเอง รอบนี้ พาเข็มที่3ไปฉีดก่อน นะฮะเจอกันระหว่างทาง เข้าไหนวะโรงพยาบาล เอาจอดไหนครับ
อะไรครับ
มอไซค์จอดตรงไหนครับ
ตรงมาเลยครับแล้วมีที่จอดด้านหลังครับ
ตรงไปนิดนะครับ
ครับตรงมาเลยครับ
แล้ววนครับโอเคครับ
ตรงแล้ววนครับด้านหลัง มันจะมีที่จอดอยู่ครับ
ขอบคุณครับ ไม่เคยมาต้องถาม เพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลมันก็ไม่เหมือนกัน ย้อนสอนไปเขินโอ้โหนี่เหรอ โอ้โหเรียกไกลอย่างไว้ โควิด 2A มีปะ อ๋อนี่ Maderna นี่ไงตามป้ายเลยนะ นี่ผมมาถึงประมาณ 8:30 ก่อน 9 โมง ก็พาผู้เดินทางมาฉีดนะฮะอยู่ข้างในแล้ว ได้แป๊บเดียวแหละครับเดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับ อยู่ชั้น2นะครับชั้น2พอขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นป้ายนะฮะก็มีบอก มีลูกศรชี้มาบริเวณนี้นะครับ โอเคนะสำหรับท่านใดที่มาฉีด เข็ม3ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ ส่วนของผมก็เข็ม4นะฮะ รอ6 กุมภาพันธ์นะครับ2565นะฮะ ไปครับเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับบ้านกัน ตอนนี้เราก็ จบภารกิจ พาผู้ติดตามมาฉีดเข็ม3นะฮะที่โรงพยาบาลสุขุมวิท ตอนนี้ฝนก็ตก อ่ะก็คือแม่งเปียกอ่ะต้องลุยฝนกลับบ้านดีกว่าขี้เกียจรอนะครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าตะลอนไปกันจะไปหาเรื่องอะไรทำอีกนะโอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยจะลงออกทางนี้ปะวะเนี่ย อ๋อ เนี่ยนะครับบรรยากาศ ตอนกลับบ้าน แม่งตกหนักเลยหลังราม สุดยอดครับสุดยอด